ทำพระนะครับสารต่างๆนะครับ ที่ปู่ทำนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับที่ส่วนผสม กับการทำพระนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดจะจองนะครับ ก็จองได้เลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ที่วัดกระเหรี่ยงคอม้านะครับ
เข้าบ้านเลย
ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีพบกันแน่กับศิลปินมากมายนะครับ พร้อมด้วย พระรุ่นนี้เขาบอกรุ่นนี้รุ่นทำมากับมือนะครับไม่มี
โอ้โหเหงื่อ
ไม่ได้ปั๊มอะไรเลยนะครับนี่นะครับนี่นี่ โบเป็นประธานการนั่นเลยนะครับ ส่วนผสมอยู่นี่เลยนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชม
เอา ทำไม่หลบ นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
อันนี้วิหารปู่นะครับสิงหราชพรหมสิงขอนนะครับ
ว่า
ผม
แบนแบน
นะครับ
แบนแบนทับเขาเนี่ยเขาเนี่ย
นี่นะฮะ นะ
มึงเงี้ยมึงเงี้ยมึงเงี้ย มึงเงี้ยมึงเงี้ยเออ
ครับจะได้ไปดูไปดูกันนะครับ ว่าการการทำพระ
อย่างนี้วะเนี่ยปูไม่ไหวแล้ว
มูลสารอะไรนะครับ มีมากมายเลยนะครับอย่าลืมนะครับก็การไปกระชากนะครับ
โอ้ ถึงไข่แตกเลยนะ
นี่สีพึ่ง หลวงปู่ หลวงปู่อะไรไม่รู้เลยแต่ขัง
รวมกัน
เป็นเมตตา
รวมกัน
รวมกันผสมผสาน
โอ้แล้วเต้นมากอ่ะ
เส้นหมาก
เอาไป
นี่นั่งต้องขาดให้หมด
แล้ว
รถเป็นไรอ่ะ
ถอดมานี่มือขาวโบ๊ะเลยนะ
กัดใช่ไหม
ขาวโบ๊ะเลย จนกว่าจะเสร็จห้ามถอดถุงมือ
เนี่ยสะดุดไหม เหรอ
อันนี้
อ้าวเหรอ
โอ้โหดูเพลงมากันเด้งกันน้อย ขอเบา อ๋อนี่ชานใหม่
รุ่น limited
รุ่นนี้เราต้อง
หลังเลย
รุ่นนี้ต้องจองเลยนะ
สายไม่พ้นมือปู่
คนก็ผ่านมาแล้วนะออสมั่ง
กระเด็นกระดอนนิดหน่อยไม่เป็นไรปู
ขอออสหน่อยขอออสหน่อย
ไม่ได้ประสบการณ์ใหม่ไงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะนิ่มกว่านี้
เข้าให้แน่นเลยนะ นี่แหละ
เดี๋ยวค่อยดู
นี่ยังไม่ครึ่งทางนะเนี่ย
พอดีพอพอนั่นนะตอนคืนนอนแล้วแบบนิ้วแบบมัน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 กำไม่ได้
เอาแล้ว โอเค
นะ
ไหนพ่อเดี๋ยว
ไม่ต้องแหลกเกินไปอย่างนี้นะ
ใช่
แหลกเกินไปมันยิงไม่รู้
ต้อง แหลกเกินไปมันมองไม่ชัด
ใช่ เดี๋ยวเรากล้องจุลทรรศน์สอบอีก
ไปในนี้ดิสายทำหลุมมาให้แล้วน่ะ
อืมถ้า
เฮ้ยถ้าถ้าหลุมมันจะไม่แตก
ไม่แตก
อันนี้เดี๋ยวไว้บล็อกหน้า
มันต้องรอ
ทีนี้เตรียมน้ำไปเลย
เออผมผิดเองแหละพี่
พี่ออสเตรียมน้ำไว้ป้อนด้วย
พี่ออสพี่ออสผมว่าต้องหาอะไรรองข้างล่างหน่อยเพราะว่าเวลาอัดลงอ่ะ
จะเป็นหลุม
อ่ายางมัน
เอางี้ก็ได้ออสออสเบียง
ลงตรงร่องอ่ะ มันมันลงตรงร่อง
เบียงเบียงเบียงอ่านั่นแหละประมาณนั้น นะหรือไม่ก็ต้องเอากระเบื้องรองนะ
ไกลไป
ได้ได้ได้
อยู่ยาว
เอาแผ่นเหล็กรองไหมมีไหม
แผ่นแผ่นกระเบื้องรอง
มันต้องลอง
แผ่นกระเบื้องแผ่นนั้นน่ะรอง
งั้นมันลงไม่เต็มแล้วมัน
อ่า อย่างละวัด
อืม
ประมาณเจ็ดวัดเก้าวัดนี่แหละประมาณเนี้ยเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมารวมกัน
อืม
น้ำมนต์เก้าวัด
อ่าครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ผ่อนกางเกงขาสั้น
ออสนั่งไพ่นี่ได้ไหม
ต้องกลับมา
อันนี้อะไรนะ
เป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งผสมด้วยฮะ
น้ำผึ้งผสมด้วย
เกมมันรัดไงมันนั่งกันแบบ
เกม
มันตึง
อันนี้เป็น
เป็นไรครับ
น้ำมันจันทร์เก้ากลิ่น
ข้าวกิน
เนี่ยเก้ากลิ่น
โอ้โห ส่วนผสมเยอะมาก
จมูกได้แค่กลิ่นเดียว
อ่ะมันเก้ากลิ่นไงมาผสมกันไงน้ำมันจันทร์เก้าชนิดมารวมอยู่ในนี้
อืม
มีจานโอชาด้วย
จ้าจันทร์สุดท้าย
<laughs>
จะไม่ขังจะไม่หมานตรงนี้แหละ
จะให้กฎเดิมตัวเองไม่เชื่อนายก มันก็เปิดประเทศไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่สามารถจะไปต่างต่างจังหวัดได้ไหม
อืม
ไปแล้วไปกักตัวว่าเขาไปเขาไปแต่งงานวันเดียวคุณจะกักตัวก็เจ็ดต้องสิบกว่าวันเขาก็จะไปด้วย เสียงานเขา แต่นายกมาพูดเมื่อคืนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
แล้ววันนี้ก็ประมาณเก้าพัน
อืมแล้วเชฟนี่ต้องนานแล้ว
เสียงจริงกับเสียงไงนี่มันจะ
อืม
อีกที
อืม
ทานหมากยังเหนียวคิดดู หนังยังไม่เหนียวเหรอ
อืม
อ่า อ่า
อะไร
ศิลปะ
บี้ให้มันเข้ากันนะ แบบไหน
โอเค
โอเคลองใช่ไหม บล็อกแรกเลยใช่ไหม เป็นไงลูก
พอได้พอ
นิ้วก้อยเหรอ
ก็ประมาณนี้เท่านี้
ไม่ใช่คนอื่นปั้นนะเพราะเลอะแล้ว
ก็ประมาณเท่านี้
โอ้ชีวิตในเรื่อง
ครับผมเอาเลยไหม
นะยังยังไม่เสร็จน้ำมันจัดเลยเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมนี่อะไร
ข้าวเหรอ ข้าวเหรอ
ข้าวสุก
ข้าวสุกข้าวสุกข้าวสุก
เห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ตายห่าเลย
นี่เพราะเหตุใดทำไมถึงบอกให้ใช้นิ้วบี้
โอ้โห
นะ
เขา ต้องบีบเข้าสู่เข้าหานั่นเน้น
ต้องบี้ไม่งั้นแล้วเวลาไปแตะปุ๊บ
ขอบคุณครับเด็ก
ข้าวจะดัน
มันเรา เออ
<laughs>
แต่มันเม็ดมันก็จะขึ้นมา
ข้าวข้าวจะดันเนื้อออกมาแล้วแตกเลย
ครับโอ้โหครับไม่ใช่บีบง่ายๆนะครับ
ยืดเลยวะพี่
บีบแล้วก็นึกว่านวดนวดนวดแล้วนะครับมันจะมีเม็ดข้าวนะฮะ เม็ดข้าวไม่ละเอียดก็ยังปั๊มไม่ได้นะครับ
ครับ ยืด แทงได้ทีละเส้นละเส้น
นะครับมันต้องใช้นิ้วโป้งบีบแบบอืม
เน้นเน้น
เราเราแล้วระวังด้วยนะคนข้างๆนะเรา
องค์อื่นเขานวดกันเป็นสายขายค้าค้าขายหมดผมนวดเป็นเมตตา
หาโยม เมตตาจริงๆ เอาละ ถาดเนี้ยเมตตาเลยนะปู่นะ
หืม
เนี่ยถาดเนี้ย
ถ้ามาโขกกับครกกับปู่
เมตตา
ครับต้องนวดแบบนี้นะครับเอ่อข้าวข้าวสุกมัน
ใช่
ได้ไหม
ไอ้ข้าวจะได้
ต้องให้มันถึงถาดเลย
นั่นไปด้วย
ข้างหน้า
ต้องบี้เลยให้มันถึงถาด
โอ้โห
เออ
อาจจะเสร็จ
เออให้มันให้มันกระจายไปเลย
นิ้วโป้ง
โอ้ถ้าเรามาโขกกับครก
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
ฮะฮะเออให้มันกระจายไปเลยหรือจะโขกอ่ะโขกก็ติดครกบานเลย
นี่ ติดโค้งนะติดโค้ง
ติดครกติดครก
ถูกไหม ใส่น้ำมันจานไอ้น้ำมันไอ้
แต่ไม่แต่
อืม
น้ำมันจันทร์นี่ยิ่งลื่นเลย
นี้ตำได้ ตำได้
โอ้โหต้องนวดอย่างนี้นะตั้งบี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 เพื่อให้ข้าวละเอียดไปด้วยครับไม่มี
ลื่นปื้ดเลย
ไม่มีสะดุดหรอก
ส่งให้ปัญญาดูด้วยส่วนตัวไปเลย
โอ้โหไม่มีนั่นเลยเรียกว่า
บอกปัญญาด้วยว่าวันไหน
ไม่มีไม่มีอะไรสะดุดหรอก
โอ้โหครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบโอ้โหนะครับผมว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนี่ โอ้ เห็นความลำบากนะครับกับการรับรองว่าออกมารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับท่านผู้ชม ครับเมื่อกี้ปู่ใส่สูตรผสมไหนครับผมหยิบขวดมาดูหน่อยที่ว่าสูตรผสมไหน
ฮะ อันนี้จะเป็นน้ำมันเก้ากลิ่น
อันนี้ น้ำมันข้าวกลิ่นเนี่ย
น้ำมันจันทร์เก้ากลิ่นเก้าชนิดที่ผสมอยู่ในนี้นะ
โอ้ ครับที่ผสมไปแล้วไม่
รสชาติหวานหอม
หวานหอมทานได้ด้วยเหรอครับปู่
หวานอ้าทานไม่ได้
ไปทอดกรอบ
เออครับผม
เหมือนเฮลบูบอย
เออเดี๋ยวดูก่อน
ใส่มากปวดหัว
<laughs> ครับยังไม่เสร็จสิ้นนะครับใส่สูตรอีกแล้วนะครับ สูตรนี้อะไรปู่หรือใส่
อันนี้คือมันจะทำให้
ผง
เนื้อมวลสาร จับตัว ก็คือความตอนนี้ความเหนียวของมวลสารยังไม่ได้
อ๋อ
ยังเหลวเกินไปนะครับเดี๋ยวเวลาเรากดบล็อกปุ๊บมันจะทำให้ติดบล็อก
ครับ
จ้าจ้า
อืม
นะจะติดบล็อก
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในในเนี่ยเป็นจะเป็นมวลสารทั้งหมดนะ กระปุกเนี่ยเป็นมวลสาร มาจากทั่วสารทิศนะมีมีดินผสมต่างๆนะแล้วก็เป็นมวลสารของเกจิดังๆในประเทศไทยเยอะ
อืม
นะครับแล้วก็มีชานหมากของปู เอามาได้แล้วโอเคปั้นเลย
ก็ทำทำไม
เอามึงเอาไปทำไม
เอาโอ้ย
เสกคาถาด้วย
เออ
เสกคาถา
เอาเอาไปแล้วเหรอ
มาแล้วสีขาว
อ่ะ
ปั๊มเก้าตัวไหน
ระวังระวังลงอาจใส่ลิงลมไปด้วยนะ ห้อย
ขอขอแป้งหน่อย
ห้อย
ไง
โอ้ รับรับ
เท้าพาด
นะ
เนี่ยสามสีสามสี
ยัง
รุ่นสามสี
สามสี
สาธุ สาธุสาธุ อ่ะ รับลูกเอาใส่พานลูกใส่พานนี่ผู้พันเตรียมชุดจะไปไหนน่ะ
ผมมานี่นะ
อ๋อ
ชุดเมื่อกี้ไม่ไม่สะดวก
อ๋อไม่สะดวก
ผู้พันก็จะมา
ใส่พานนะลูก เอาพานแขวนเอาไว้
ยังไม่ถึง
ปั๊มปั๊มพระครับจะปั๊มพระ
วันนั้น บี้กับคนหลังบ้านอีกไม่ได้
อ๋อ อะไรเนี่ยลูก โอ้ยโอ้ย
นึกถึงนึกถึงอยู่เลยเมื่อกี้บอกอยู่ป่ะเนี่ยกะว่าอยู่แน่เลย
ฮะ เอาเหรอเออเดี๋ยวผู้พันมาก็ดีแล้ว
เออ
อันนี้ลองกันนะ อันนี้มีตัววัด
ผ่านมา
ที่จริงก็มีตัววัด
อันนี้รุ่นพี่เลี้ยงรุ่นของของพี่เลี้ยงแปดองค์
มีบล็อกสองเหรอ ไม่ได้วัดไว้
นี่ไงสีแดงข้างบน
แล้วเลขเก้าตัวไหน
เนี่ยติดเลยเนี่ยไม่ไม่ให้ไอเดียเลยเนี่ย เอาแปลงมาแปลงมา
ต้องมีแปรงไหม
มอบให้แล้ว มอบให้แล้ว ให้แล้ว
รุ่น ถ้าสามสีแล้วเป็นสายลุง
นะ โอ้ยปั้นทำไมขอบเยอะจังเลย
เนื้อไม่เยอะหรอก
ไม่อยู่ไม่ได้พี่ออส
ถ้ารุ่นนี้สองสี
แตก
นะ
ฮะแตกให้กู
แตกแตกหลังไม่หลังไม่แน่นไม่แน่น
ตรงนี้แตกไหม
ไม่แน่นนะ
แตกไหม
แตก
มันจะแตกตรงตรงปลอยต่อนะ
บี้ใหม่ อ๋อจะทำแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ต้องทำกรอบให้มันได้เสมอกันต้องให้มันเลยกรอบไปเลย
อ๋อโอเคโอเค
เอาใหม่ น่าอย่างเงี้ยบี้
ไม่เป็นไรนี่
อะไรอะไรไหนไหน ทำไมก้าวกับหัวกับหางงั้นน่ะ
ก็เนี่ยแดงไปเนี่ยพ่อ
ก้าวไหนทำไมไม่เอาก้าวนู้น
ตอนไหน
นี่ก้าวนี้
อันนี้มีสีขาวหรือข้างด้านหลัง
อ่า
ไม่ได้ต้องปั้นใหม่ ติดเนี่ยติดเหรอ
โอ้มี
เอาแปรงทุบ
มีสีขาวติดด้วยนะ
แรงๆเบิกเบิกเบิกนานแล้ว อืมอืม
ไม่สวย
พอพอพอ
ไม่ไม่ไม่อันนั้น
แค่นั้น อืม
มันยังไม่แข็ง
นะ
ใช่ไหมปู่
ครับขั้นตอนที่ปั๊มพระเลยนะครับผมนะครับทำกับมือนะครับ
ไอ้หลุมน้ำมันที่ไหนแปลง
อันนี้มันมันเยอะเกิน
ไม่เกินอะไรปู่
อืมต้องเอา ต้องปั้นให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ถ้ามันเหนียว
ต้องตบตบเนี้ย
มันชื้นนะ
เพราะไม่งั้นหน้ามันจะไม่
ไม่แน่
อ้าว กดป๊บ
ครับอันนี้เราทำแบบเอ่อเริ่มโบราณ
หมดโบราณ
แบบแบบสมัยโบราณ นะรูปโบราณได้ดูเขาออกมาเป็นรูปแบบ นะครับท่านผู้ชมเนาะออกเป็นรูปแบบไหน
เอออย่างนี้
ร่วงเลยนะครับผม
ตรงนี้ติดนะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้โอ้โหนะครับ สวยครับสวยสวยสวยแล้วแต่ลายมันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่าครับผมขอบคุณ
ชาร์จหมากปู่ด้วยนะเนี่ย
มีชั้นมากเลยเห็นต้องเห็นนี่นะครับ
ชาร์จหมาก โรยหน้าไว้
เดี๋ยวขาดไปนะ ขาด ขาดอ๋อต้องมาปิดแต่ตรงนี้ เอาถาดถาด
อ๋อเรื่องเรื่องนู่น
ไม่ไม่นั่งนั้นแต่ถาดนี่
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
สามารถอยู่ไหน
ถ้าเดี๋ยวไม่งั้นแล้วมันจะไม่ทัน นะ วางไว้ วางตรงนี้หมดแล้ว
เราท่านผู้ชมครับกับรายการนะครับไปกับชาตินะครับวันนี้นะครับก็มา การทำพระนะครับสมสมนะครับมูลสารต่างๆครับกับลูกศิษย์จารย์ปู่หนวดสยามนะครับทำกันนั่นเองนะครับแล้วก็ปลุกเสกนะครับผมเสร็จแล้วก็มูลมูลสารนี่เพียบไปหมดเลยนะครับน้ำมนต์ก็ เก้าวัดนะครับแล้วก็มูลสารต่างๆนะครับป่าช้าก็เจ็ดป่าช้าเลย นะครับแล้วก็มีชานหมากของ
แล้วก็มี
ของปู่ด้วยนะครับผม อันนี้นะครับวันนี้ก็ พิมพ์พิมพ์รุ่นนี้ก็จะมีสองสีนะครับผมสวยงามนะครับและแต่สีจะอยู่ตรงไหน นะครับผม
โอเค
โดนหมดโดนหลอยหมดแล้ว อยู่วางหัวลงงัดตู้ ก่อนที่จะโดนเมา
เราก็ทำพระนะครับ นึกถึงสมัยโบราณเลย นะครับเมื่อสมัยนี้สมัยนี้เขาจะใช้ เครื่องจักรยนต์หรือโรงหล่อโรงอะไรให้มีเครื่องทันสมัย แต่ว่าเราย้อนยุค ครับมาย้อนยุคมาสมัยโบราณนะครับ เมื่อ
นะ
เกือบ แปดสิบเก้าสิบปีนะครับใครยังไม่เคยชมก็ชมเลยนะครับ แต่ทีนี้ฝนลงเม็ดมาได้หนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับผม